เขมรถึงกับช็อก ดิ้นตายดับอนาถทั้งประเทศ หลังไทยเอาคืนแสบ สร้างถนนคอนกรีต ตัดถนนขึ้นไปยังปราสาทตาควาย จ่อส่งคณะกรมศิลปากรบูรณะ พร้อมปิดตายทางขึ้นเนิน สามห้าศูนย์ ดับฝันเขมรบุกมายึดได้อีกอย่างถาวร โดยก็ถือว่าตอนนี้ปราสาทตาควายได้พลิกจากฐานทหารนรก เต็มไปด้วยทุ่นเบิ้ม กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับชาติเรียบร้อย เพราะหลังจากกองทัพไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควาย และเนิน สามห้าศูนย์ ได้สำเร็จในช่วงเดือนธันวาคม หกแปด ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยเขมร โดยปฏิบัติการเริ่มจากการเข้ายึดพื้นที่ตัวปราสาทตาควาย ได้ในช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกองทัพภาคที่สอง ได้ทำการผลักดันกำลังพลฝ่ายตรงข้ามออกจากเขตโบราณสถาน เพื่อรักษาอธิปไตย และมีการปักธงชาติไทยเหนือปราสาทอย่างเป็นทางการในวันถัดมา อย่างไรก็ตามการรบยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดในบริเวณใกล้เคียง จนกระทั่งสามารถบุกเข้ายึด และเคลียร์พื้นที่เนิน สามห้าศูนย์ ได้สำเร็จในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกแปด โดยปฏิบัติการในครั้งนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่ในเชิงการทหารเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลที่อยู่ด้านล่าง แต่ยังเป็นการปฏิบัติภารกิจเพื่อนำร่างของทหารกล้าชาวไทย ที่เสียชีวิตจากการปะทะในวันก่อนหน้ากลับมาอย่างสมเกียรติ ปัจจุบันกองทัพไทยได้เข้าควบคุมพื้นที่ทั้งสองจุดไว้อย่างสมบูรณ์ พร้อมจัดตั้งฐานปฏิบัติการเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยเหนือเทือกเขาพนมดงรักต่อไป และก่อนหน้านี้เองนะครับ สิบ มกราคม หกเก้า ด้านพลเอกพันนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจแนวการวางกำลัง และการสถาปนาความมั่นคงบริเวณแนวชายแดนของกองกำลังสุรนารี ในพื้นที่ฐานปฏิบัติการเนิน สองสองห้า ฐานปฏิบัติการเนิน สามห้าศูนย์ และบริเวณปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ การลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคง ตรวจความพร้อมของกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ รวมถึงการจัดกำลังตามแนวชายแดน โดยผู้บัญชาการทหารบกได้เน้นย้ำภารกิจสำคัญในการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติ และการสถาปนาความมั่นคงในทุกมิติ พร้อมกำชับให้ดำเนินมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด รอบคอบ และรัดกุม ทั้งนี้พลเอกพันนาได้รับฟังการบรรยายสรุปจากผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ พร้อมให้ข้อเสนอแนะในการปรับแผนการวางกำลังให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลพื้นที่ และเสริมความปลอดภัยตลอดแนวชายแดน ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้ให้กำลังใจกำลังพลกองกำลังสุรนารี โดยขอให้ทุกนายภาคภูมิใจในหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ที่ผ่านมา และย้ำว่าภารกิจยังต้องเดินหน้าต่อไป โดยกำลังพลทุกนายต้องยึดมั่นในระเบียบวินัย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ มุ่งมั่น ทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ เพื่อให้พื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีความสงบ มั่นคง และเป็นกำลังหลักของกองทัพบก และประเทศชาติต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการอัปเดตจากเพจดังเชียร์ลุงสองก็ได้เผยภาพของเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า ทางขึ้นปราสาทตาควายกำลังก่อสร้างเกือบเสร็จแล้ว ด้วยพลังความสามัคคีของประชาชน และคณะสงฆ์พระคุณเจ้าทุกรูปนาม ต่างเร่งทำกันอย่างสุดกำลังและความสามารถ เร่งทำถนนเทคอนกรีตขึ้นไปถึงตัวปราสาท เมื่อถนนแห้งเสร็จดีแล้ว ต่อไปคณะกรมศิลปากร จะได้นำทีมลงสำรวจปราสาทตาควาย และวางแนวทางบูรณะต่อไป ที่นี่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำในสมรภูมิรบที่ดุเดือดมาก ทหารกล้าเราได้พลีชีพ ปกป้องรักษาไว้ซึ่งผืนแผ่นดินไทย ขอบคุณเหล่าทหารกล้าและแนวหลังผู้มีจิตอาสาทุกๆท่าน และคณะสงฆ์พระคุณเจ้าทุกรูปนามที่ได้ลงแรงต่างๆนี้ ขอชื่นชมหัวใจแห่งความเสียสละทุกๆท่านครับ และขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีภาพจากชาวเขมรที่แอบส่องเนิน สามห้าศูนย์ จากด้านล่าง เผยให้เห็นภาพพระสงฆ์ไทย เสาธงชาติไทย ฐานพระนาคปรก และบังเกอร์ทหารไทยประจำการอยู่บนเนิน สามห้าศูนย์ และยังมีทหารเขมรก็ส่องดูเนิน สามห้าศูนย์ พร้อมลงแคปชั่นว่าทหารไทยอยู่บนนั้น พวกเราได้แต่เพียงฝันไปอีกเท่านั้น จนทำให้ภาพและคลิปของการก่อสร้างถนนคอนกรีตกลายเป็นกระแสดังข้ามคืนในเขมรทันที หลังมีทั้งอินฟลูเอนเซอร์และฝ่ายค้านเขมร แห่แชร์คลิปและภาพการสร้างปราสาทตาควาย ที่ทำเอาเบิกเนตรคนในชาติแบบเต็มๆเลยว่าเขมรแพ้ยับเยินจนปิดไม่มิด แม้แต่ เอ ไอ ก็ทำไม่ได้ โดยก็ได้มีทางด้านนายออมสำอาน ฝ่ายค้านเขมรคนเดิมนะครับ ออกมาโพสต์แชะฮุนเซนทันทีว่า วันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบหก ไทยกำลังทำถนนคอนกรีตที่ปราสาทตากระบือ ปราสาทตาควาย ไทยกำลังเร่งไถปรับพื้นที่ สร้างถนน สร้างสิ่งปลูกสร้างถาวร และโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ บนดินแดนเขมร ที่ไทยเพิ่งแย่งชิงมาจากกัมพูชาผ่านสงคราม ยี่สิบเอ็ด วัน เมื่อข้าวสารกลายเป็นข้าวสุกแล้ว เปรียบเปรยว่าเหตุการณ์สายเกินแก้ มันยากมากที่จะทวงคืนดินแดนนั้นกลับมาได้ เสียดายดินแดนเขมรที่ต้องสูญเสียไป แหมร้องไห้ไปบอกพ่อฮุนต่อไปนะ นี่นะแผ่นดินไทยไม่เคยเป็นของเขมร แล้วต่อมาครับก็ยังมีโพสต์ของซารัตซุน อินฟลูเอนเซอร์สายด่ารัฐบาลเขมร ก็ออกมาจี้แทงใจดำฮุนมาเนตว่า ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน ถูกพื้นที่ที่สยามยึดไป ถูกสยามจัดเตรียมก่อสร้างได้สวยงามที่สุด ต่างจากตอนที่เราครอบครองมานาน ข้าวสารกลายเป็นข้าวสุกแล้ว มีเรื่องอะไรที่เขาจะคืนให้เรา ในเมื่อหลักฐานที่สยามครอบครองอยู่จริงมีมากกว่า สามสิบ แห่ง แต่รัฐบาลกลับบอกประชาชนว่าหายไปเพียง สิบสี่ แห่งเท่านั้น ซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ จนถึงตอนนี้ยังมีคนเขมรบางคนคิดว่าให้เขาครองไปก่อน เดี๋ยวเขาเจรจา เจ บี ซี คณะกรรมการเขตแดนร่วมปักปันเขตแดนตามแผนที่ แล้วดินแดนนั้นจะกลับมาเป็นของเรา พี่น้องเอ๋ย ทำไมถึงคิดตื้นๆและถูกหลอกง่ายแบบนี้ พี่น้องมองไม่เห็นหรือว่าเราแพ้เขา มองไม่ออกหรือว่าระบอบฮุนกำลังกลัวสยาม แล้วเที่ยวขอร้องสยามเจรจาอย่างน่าอนาถ แม้แต่คำว่าไทยรุกราน ท่านฮุนมาเนตยังไม่กล้าใช้ จนกระทั่งมีเสียงวิจารณ์อย่างหนักว่าอ่อนแอ ท่านถึงกล้ากลับมาใช้คำนี้ ผมขอถามซื่อๆว่าจะเอาอะไรไปกดดันสยามให้ยอมใช้แผนที่ฝรั่งเศส หนึ่งต่อสองแสน แล้วดินแดนนั้นจะกลับมาเป็นของเรา แล้วถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายเราก็ไม่ฟ้อง แล้วจะเอาคืนมาด้วยวิธีไหนคำว่าต้องไว้ใจ เชื่อมั่นในรัฐบาล รัฐบาลเขาทำงานเป็น คำนี้เป็นคำที่เขาใช้หลอกคนเขมร เพื่อให้เลิกต่อต้านการปกครองของตระกูลเขาเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ตระกูลฮุนไม่มีความสามารถในการทวงคืนดินแดนที่เสียไปกลับมาได้เลย
อืม บันไดขึ้นปราสาทตาควาย บันไดขึ้นปราสาทตาควาย
เขมรถึงกับช็อก ดิ้นตายดับอนาถทั้งประเทศ หลังไทยเอาคืนแสบ สร้างถนนคอนกรีต ตัดถนนขึ้นไปยังปราสาทตาควาย จ่อส่งคณะกรมศิลปากรบูรณะ พร้อมปิดตายทางขึ้นเนิน สามห้าศูนย์ ดับฝันเขมรบุกมายึดได้อีกอย่างถาวร โดยก็ถือว่าตอนนี้ปราสาทตาควายได้พลิกจากฐานทหารนรก เต็มไปด้วย